เจ้านายคะ ดูภรรยาคุณสิ หน้าตาก็โทรมๆแก่แก่ ไม่รู้จักดูแลตัวเองบ้างเลย ไม่เห็นจะคู่ควรกับเจ้านายสักนิด เจ้านายคะ คืนนี้เราไปดินเนอร์กันไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาหาใครเนี่ย
อ๋อ พี่มาหาแฟนพี่ค่ะ แฟนพี่เขาทำงานอยู่ข้างใน
บริษัทใหญ่โตขนาดนี้ใช่ว่าจะให้ใครเข้าออกได้ง่ายๆนะครับ
พี่ขอเข้าไปแป๊บเดียวนะคะ
ดูสภาพคุณแล้วผมให้คุณเข้าไปข้างในไม่ได้จริงๆครับ ยังไงก็เรียกแฟนของคุณออกมารับของข้างนอกนะครับ
เอ้าซอมาได้ไงเนี่ย
คือพี่ฟู่เขาลืมแฟ้มงานอยู่ที่บ้าน พี่ก็เลยเอามาให้เขา
ผู้จัดการครับ ผู้หญิงคนนี้คือ
ใช่ นี่เป็นภรรยาเจ้านายเอง
ขอโทษครับ คุณนายหญิงขอโทษครับ ผมไม่ทราบจริงครับคุณนายหญิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ
ไป
อืมครับ
ที่รัก
คุณมาทำอะไรอ่ะ
คือคุณลืมแฟ้มงานอยู่ที่บ้านอ่ะ ฉันก็เลยเอามาให้ นี่น้ำซุปกระดูกหมูนะ
ขอบใจนะ
เอองั้นพี่ทำงานกันต่อเลย เดี๋ยวฉันกลับไปดูลูกก่อนนะ
เชิญต่อเลย
ค่ะ เจ้านายคะ ดูภรรยาคุณสิ หน้าตาก็โทรมๆแก่แก่ ไม่รู้จักดูแลตัวเองบ้างเลย ไม่เห็นจะคู่ควรกับเจ้านายสักนิด เจ้านายคะ คืนนี้เราไปดินเนอร์กันไหมคะ
ได้สิ ดินเนอร์เสร็จแล้ว ผมจะพาคุณไปที่ที่โรแมนติกที่สุดนะ
จริงเหรอคะเจ้านาย
จริงสิ จุ
มาแล้วเหรอคะ
อ่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ข้าวเหนียวไง กินกับหมูปิ้งอร่อยมากเลยนะ
ข้าวเหนียว นี่เหรอที่คุณจะพาฉันไปกินข้าว
ใช่ มานั่งตรงนี้กันมา นั่งกินกัน
นี่คุณจะบ้าเหรอ จะให้ฉันแต่งตัวสวยๆ มากินข้าวข้างถนนเนี่ยนะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
แค่นี้คุณก็รับไม่ได้แล้วเหรอ คุณรู้ไหม ตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ ผมเจออุปสรรคมากมาย ล้มลุกคลุกคลาน ผมลำบากมาก แต่ต่อให้ลำบากมากแค่ไหน ภรรยาผมเขาก็ไม่เคยทิ้งผมไปไหน เขาอยู่เคียงข้างผม คอยให้กำลังใจ จนผมได้ดีจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานผมกับภรรยา ผมจะกลับบ้านไปกินข้าวกับภรรยาผม คุณจะกินอะไรก็เรื่องของคุณ